มาครับสวัสดีครับแม่ อยู่ด้วยกันกับเซียนไบเกอร์ครับนี่วันนี้ผมจะมา อ่าเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับทริปน่านทริปนี้ครับขี่ลุยเดียวเที่ยวน่านสามวันสองคืนนะโดยทริปนี้ไปคนเดียวด้วยนะฮะแม่ทริปนี้ไปคนเดียวคนเดียวด้วยนะเดี๋ยวผมจะ มาเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่ออกบ้านเนี่ยเราออกบ้านกันตั้งแต่กี่โมงนะฮะ ก็เดี๋ยวผมหาวิดีโอคลิปวิดีโอให้ดูก่อนนะฮะ ว่าเราออกบ้านกันตั้งแต่กี่โมงนะนี่ ก็ผมออกบ้านนี่ครับออกบ้านตั้งแต่หกโมงเช้ากันเลยนะครับวิ่ง จากลำพูนเข้าสู่ลำปางกันตรงนี้ก็ผ่านดอยตินะฮะเข้าสู่ลำปางผ่าน ขุนตาลเรียบร้อยนะฮะตอนนี้ถึงแถวแถวลำปางครับเข้าในตัวเมืองลำปางก็เช้าอยู่ครับตอนนี้ก็เจ็ดโมงครึ่งเองนะครับใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงกว่าๆครับก็ขี่รถถึงลำปางที่เรียบร้อยครับถึงแล้วก็ หิวแล้วครับออกอาการหิวไปหาอะไรกินสักหน่อย ครับว่าจะไปกินก๋วยจั๊บนะครับเป็นที่แรก ไปกินก๋วยจั๊บเป็นที่แรกที่เมืองลำปางนะครับขอแวะลำปางก่อนนะครับทริปน่านทริปนี้ขอแวะลำปางเป็นที่แรกก่อน มาหาอะไรกินแถวแถวตัวเมืองลำปางก่อนนะนี่ ผมก็มาหาอะไรกินแถวแถวลำปางครับ นี่มาเจอร้าน ก๋วยจั๊บก็มาแวะกินก๋วยจั๊บกันก่อนฮะ มาเจอก๋วยจั๊บก็แวะกินก๋วยจั๊บกันก่อนก๋วยจั๊บนี่ต้องบอกว่าอ่าอยู่หน้าสถานีเลยนะอยู่หน้าสถานี อ่า รถไฟลำปางนี่ก็มาแวะกินก๋วยจั๊บกันก่อนมื้อเช้ามื้อแรกครับอ่าเป็นการจ่ายเงินครั้งแรกทริปแรกนะฮะจ่ายเงินแรกของทริปนะต้องพูดว่าอย่างนี้นี่ทริปแรกครับต้องบอกว่าทริปน่านสามวันสองคืนนะฮะออกมาแรกๆมันก็จะตื่นเต้นหน่อย นะแบบนี้ออกมาทริปแรกมันก็จะตื่นเต้นหน่อย นี่ก๋วยจั๊บครับก็ก๋วยจั๊บจานนี้ก็ห้าสิบบาทครับ กินน้ำอะไรกันไปก็ประมาณ หกเจ็ดสิบ นะฮะเสร็จแล้วได้เวลาเดินทางต่อฮะก็เดินทางต่อผมจะไปแวะที่วัดพระชานกันก่อน นะทริปนี้ต้องบอกว่าไปแวะที่วัดพระชานกันก่อน ก็อาจจะไม่ไกลมากครับจากตัวเมืองลำปางครับ สำหรับ ที่วัดพระชานนะครับไม่ไกลมาก นี่มาถึงวัดพระชานเรียบร้อยฮะ ก็วัดพระชานนี่ต้องบอกว่าเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นมาได้ด้วยนะครับ ก็ผมเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นมาเลยแหละนะฮะ วัดพระชานตรงนี้เนี่ยมายืนตรงจุดนี้นะเช้าเช้าตอนนี้ประมาณแปดโมงเช้าแปดโมงกว่าๆนะฮะ มาคุยกับป้าที่กวาดอยู่ตรงนี้เขาบอกว่า สามารถเอารถขึ้นมาได้ นะครับรถรถยนต์รถอะไรเนี่ยสามารถเอาเอาขึ้นมาได้ นะเอาขึ้นมาก็จำกัดด้วยนี่ครับหรือไม่ก็นั่งรถนี่คนละประมาณยี่สิบบาทนะครับนี่คุยกับป้าคนนี้ว่าเขาบอกว่าเอารถขึ้นมาได้นะอย่างเงี้ย นี่จากหน้าวัดถ้าใครไม่อยากเอารถขึ้นมาก็ นั่งรถขึ้นมาได้นะครับเขามีบริการด้วย นะ ก็จากวัดพระชานเนี่ยผมก็จะวิ่งตรงเลยครับก็จุดหมายปลายทางของผมต่อไปเนี่ยผมจะไปที่ ดอยเสมอดาวกันเลย นะผมจะไปที่ดอยเสมอดาว แต่มันมีเรื่องราวอยู่ว่าไอ้ดอยเสมอดาวเนี่ย พอผมไปถึงเนี่ย อืมผมก็ไปลังเลอยู่ว่า จะไปกางเต็นท์ที่ดอยเสมอดาวหรือว่าผาชูดีเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวที่ไปด้วยกันเนี่ยเขาบอกไม่ใช่ไม่ใช่นักท่องเที่ยวที่ไปด้วยกันนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวดอยเสมอดาวเนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยนอนอยู่ผาชูนะ ผมนอนอยู่ผาชูจะสั่งกับข้าวสั่งอะไรไปเนี่ยไปส่งได้ไหมเนี่ยผมก็เลยอ้าวเกิด ความคิดขึ้นมาเลยว่าเอ๊ะจะไปนอนผาชูดีไหมขอขี่รถไปคอยกันแล้วผาชูมันเป็นจะไดอย่างเงี้ย ขอขี่รถออกไปดูหน่อยนะอ่ะเปิดคลิปตรงนี้ขึ้นมาให้ดูนี่ นี่ตอนนี้ก็ถึงดอยเสมอดาวเป็นที่เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็นทางเข้าของผาชูนะฮะก็ไปถามเจ้าหน้าที่กันก่อน ครับมาเปิดคลิปมาดูนี่ผาชูเป็นแบบนี้ นะ อันนี้เป็นไตเติ้ลของคลิปนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตก่อนนี่อันนี้ทางเข้าดอยเสมอดาว นะตอนนี้เป็นทางเข้าดอยเสมอดาวผมก็ขี่เข้าไปก่อนเลยครับ จ่ายค่าอุทยานจ่ายค่าเข้าอุทยานนี่ ตรงนี้จ่ายไปสี่สิบค่ารถสี่สิบค่าคนสี่สิบ นะแล้วก็เข้าไปดูดอยเสมอดาวก็ยังลังเลอยู่ฮะว่าเอ๊จะนอนตรงนี้ดีไหมนะฮะ ผมห้องว่ามันแล้วใจฮะนี่เดี๋ยวผมก็ต้องขี่รถออกมาอีกนี่ จอดคิดอยู่นานนะเอ๊จะนอนตรงนี้ดีไหมเนาะนะครับเพราะว่ามันโล่งเหลือเกินไม่ค่อยมีใครมากางเต็นท์เลยนะครับก็ขี่รถออกมานี่ มาเสียเงินตรงนี้อีกรอบหนึ่งฮะ นี่มาเสียเงินตรงตรงนี้เป็นด่านเก็บเงินของทางเข้าผาชูนะก็มาเสียเงินตรงนี้อีกอีกหนึ่งรอบนะฮะเสียค่าคนยี่สิบแล้วก็ค่ารถอีกยี่สิบเพื่อที่จะขี่เข้าไปดูที่ดอยเสมอดาวอ่าข้ามไปเลยปุ๊บ นี่ดอยเสมอเออไม่ใช่ดอยเสมอดาว ผาชูอ่าขี่รถเข้าไปผาชูนะครับไปดูก่อน ที่นี่เป็นยังไงบ้างจะนอนที่นี่ดีไหมนะก็เดี๋ยว ผมเปรียบเทียบให้ฟังว่าผาชูเนี่ย เงียบสงบมากครับผาชูเป็นสถานที่ที่เงียบสงบมากลมไม่มีนะครับลมไม่มี ถ้าเทียบกับดอยเสมอดาวปะโถลมแหงบ้าแหงเงาดอยเสมอดาวอ่ะผาชูเงียบๆนะครับลมไม่ค่อยมีนะครับมันจะเงียบๆแบบเนี้ยลมไม่ค่อยมี ไม่มีลมเลยละไม่มีลมเลยก็ว่าได้ฮะ สรุปแล้ว ไม่ถูกใจเท่าไหร่ก็ตัดสินใจว่า ออกไป ดอนดอน นอนดอยเสมอดาวดีกว่าเพราะว่าที่นี่ฮะไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต นะจริงๆไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่าจะไม่นอนที่นี่เพราะว่าไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับเพราะว่าผมต้องใช้อินเทอร์เน็ตมาคนเดียวแบบนี้ต้องใช้อินเทอร์เน็ตครับไม่มีอินเทอร์เน็ตก็อาจจะลำบากนิดหน่อยก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ออกมา นี่ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาทางหลักนะฮะเพื่อที่จะไปดอยเสมอดาวต่อ อ่ะ ดอยเสมอดาวเดี๋ยวผมจะเปิดคลิปให้ดูอีกหนึ่งคลิปครับว่าดอยเสมอดาวเนี่ยพอตัดสินใจนอนแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง นะ อ่าขี่รถย้อนกลับมาที่ดอยเสมอดาวเหมือนเดิมครับก็มา มาจ่ายค่า กางเต็นท์สามสิบบาทนะฮะค่ากางเต็นท์จ่ายอยู่สามสิบบาทนะครับก็เอาของลงกางเต็นท์กันไปนะครับ นี่ผมก็จะกางพื้นที่แบบนี้โล่งๆ <laughs> อยู่เต็นท์เดียวด้วยตรงนี้นะอยู่เต็นท์เดียวแล้วก็มีเต็นท์คุณลุงอีกหนึ่งเต็นท์นะครับอยู่ที่หน้าป้าย ครับแต่ตรงนี้ผมไม่ไม่รู้ว่าเลขอะไรเหมือนกันเขาอาจจะเป็นเลข อ่าหมุดที่ว่า เฮ้ยใครไปกางอยู่ตรงนี้นะอะไรแบบนั้นหรือเปล่า อ่าว่าแล้วก็กางเต็นท์กันไปครับช่วงเย็น กางเต็นท์เรียบร้อยฮะนี่เต็นท์มันก็ได้ทรงแบบนี้เลยฮะกางเต็นท์เรียบร้อย ก็ด้วยเวลาแล้วเนี่ยโอ้ห้าโมงครึ่งจะหกโมงแล้ว ก็กับข้าวครับนี่กับข้าวอ๋อกับข้าวลืมบอกไปผมไปซื้อที่ทางเข้าตรงดอยเสมอดาวนะฮะทางเข้าข้างหน้า ได้เวลาช่วงเย็นก็อาบน้ำอาบท่ากันหน่อย ครับน้ำเย็นมากอากาศเย็นมากที่สำคัญลมแรงจริงๆครับขอบอกว่าที่นี่ลมแรงจริงๆครับลมแรงมากนี่ดูเต็นท์อ่ะเดี๋ยวเปิดเสียงให้ฟังหน่อย
ดูฟังเสียงลมโอ้ โอ้โห จะรอดไหมวะตอนนี้ หนึ่งทุ่ม สามสิบนะทุ่มทุ่มครึ่ง นะทุ่ม โอ้ ยหนาวจังเลยฮะเดี๋ยวไปดูอุณหภูมิกันว่าเท่าไหร่เดี๋ยวขอไปดูโทรศัพท์ที่ครับ
อ่ะก็ลมมันแรงจริงๆครับจริงๆแล้วผมว่าผมจะมานั่งชิวๆเอาเก้าอี้มาด้วยครับมานั่งชิวๆแถวหน้าเต็นท์สักหน่อยนี่เก้าอี้ผมจะมานั่งชิวๆแถวหน้าเต็นท์สักหน่อยไม่ได้นั่งแล้วครับลมแรงเหลือเกิน นะลมแรงจริงๆครับ นี่ลมแรงจริงจนตีสองตีสามยังไม่ได้นอนเลยครับ ก็นี่กินข้าวผัดข้าวผัดก็ซื้อมาจากข้างหน้านะครับ นี่ได้เวลาไปแปรงฟันอ่ะ นี่ครับกลางคืนลมแรงมาก เต็นท์จะขาดครับเต็นท์จะขาดเอาแต่สายนี้ตื่นเช้ามาสายขาดนะฮะเดี๋ยวไปข้ามไปดูตอนเช้าดูเสียงลมครับเดี๋ยวผมเปิดเปิดเสียงให้ฟัง ลมแห้งขนาดเด้อ
มาครับสวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับ ดูลมเลย
อ่ะอีกทีที
ดูลมเลย โอ้โห โอ้ย โอ้ย
ก็เกือบไม่รอดเลยครับ <laughs> แบบว่าลมมันแรงมากครับคุณผู้ชมเกือบไม่รอดจริงๆฮะต้องบอกว่ามันเกือบไม่รอดจริงครับ คุณลุงเต็นท์ข้างๆบอกว่า เฮ้ยแกดันไป กางเต็นท์ขวางลมนี่หว่าโอ้โหผมก็จะไปรู้ได้ไงล่ะครับ <laughs> เขาบอกว่าผมไปกางเต็นท์ขวางลมครับ อ่ะ อ่ะเช้ามาก็เก็บของครับเช้ามาผมก็เก็บของกินมาม่าเช้าเช้าฮะ เช้าเช้าก็มีนักท่องเที่ยวนะครับกลางคืนก็ยังมีนักท่องเที่ยวขี่ อ่านักท่องเที่ยวเนี่ย เอารถส่วนตัวมาเนี่ย ขึ้นมาเช่าเต็นท์นะขึ้นมาเช่าเต็นท์ที่อุทยานมีให้ด้วยนะผมก็ได้ยินเสียงได้ยินเสียงจากข้างนอกมานะครับแต่ไม่ไม่ค่อยได้ออกไปดูเท่าไหร่เพราะว่าลมมันแรงเหลือเกิน อ่ะ พอเช้ามาเนี่ยผมก็ขี่รถออกมาครับสถานที่แรกที่ ปักหมุดไปเลยนะฮะก็ผ่านตัวเมืองน่านแล้วก็ จะไปโค้งตัวยูอ่ะเราตัดภาพมาที่โค้งตัวยูกันเลย นี่โค้งตัวยูฮะ ถนนเส้นนี้ต้องบอกว่าเป็นถนนที่สวยงามมากครับงดงามมากมัน อยู่สันเขาเกือบทุกเส้นทางเลยครับเกือบตลอดจะเส้นทาง นี่ถนนแบบนี้หนึ่งศูนย์แปดหนึ่งครับ หนึ่งศูนย์แปดหนึ่งถนนเส้นนี้ นี่ก็ได้มีโอกาสจอดถ่ายโดรนนะเอาโดรนขึ้นไปบินที่โค้งตัวยู จริงๆผมตั้งใจว่าผมจะ จอดบินโดรนที่โค้งตัวยูแล้วก็โค้งเลขศูนย์ครับ แต่โค้งเลขศูนย์ผมดันขี่รถเลยซะก่อน ไปดูบางทีเนี่ยขี่รถไปเนี่ยคุณผู้ชมเชื่อไหมยังไม่รู้เลยว่าตรงนี้เป็นโค้งตัวยูนะ <laughs> นี่โค้งตัวยูตรงนี้มันมันสวยมากครับต้องขอบอก ถ้าผ่านเส้นหนึ่งศูนย์แปดศูนย์เนี่ยที่แรกที่จะเจอเนี่ยก็คืออ่าบาหลีนะครับประตูบาหลีแล้วก็มาโค้งตัวยู แล้วก็ประตูเออไม่ใช่ประตูสิถนนหมายเลขสาม นะแล้วก็ไปเจอถนนหมายเลขสามเดี๋ยวผมขอตัดเข้าถนน หมายเลขสามเลยดีกว่า หาคลิปแป๊บ อ่านี่โค้งตัวยูครับก็จอดดูจอดชมกันไปนี่โค้งตัวยูข้ามไปถนนเลขสามกันเลย ถนนเลขสาม เอาจริงครับผมมาขี่มาถึงก็ยังไม่รู้เลยว่าถึงถนนเลขสามด้วยซ้ำครับนี่ถนนเส้นนี้ทั้งเส้นครับจะเป็นแบบนี้อยู่สันเขาแบบนี้ทั้งเส้นเลย โอ้ใครมาเส้นนี้ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์ผมบอกว่าฟินมากฟินเลยเขาบอกมาเส้นนี้ฟินจริงๆฮะนี่ถนนเลขสาม ก็จอดแวะเที่ยวตรงนี้หน่อยครับ ต้องดูให้ถูกมุมด้วยนะถนนเลขสามนะฮะถ้าพอพิษมุมนี่มันบอกเป็นเลขสามเนี่ยบอกก่อน <laughs> มันจะเบี้ยวเบี้ยวมาได้นะฮะอ่ะ นี่ มาถึงถนนเลขสามเรียบร้อยฮะก็ตั้งใจมาบินโดรนที่นี่แหละครับอยากจะเห็นมุมสูง เขามีที่จอดมอเตอร์ไซค์ให้นะครับที่จอดมอเตอร์ไซค์ให้แต่ไม่รู้ว่าจะจอดแนวไหนเหมือนกันฮะผมมาตอนตอนที่ไปยังไม่มีใครมาจอดนะแล้วเดี๋ยวจะมีกลุ่มบิ๊กไบค์ตามมา ก็จอดสเปซสปาไปเรื่อยหน่อยนะครับ ใครไปเจอผมวันนั้นก็ขออภัยด้วยนี่มุมนี้ครับมุมนี้จะเห็นเลขสามชัดเจนมากผมขอบอกถ้าเป็นมุมนี้ในมุมโดรนจะเห็นเลขสามชัดเจนมาก นะจากที่ จุดที่ยืนชมวิวเนี่ยเป็นจุดชมวิวตรงเนี้ยเป็น เป็นทาง เป็นทางปกติครับแล้วเราขี่ขึ้นไป ขึ้นไปบนถนนเลขสามครับจะเป็นทางขึ้นไปนะ อ่าจะเป็นทางขึ้นไปนี่มุมเลขสามมันจะเห็นชัดเจนแบบนี้ฮะ มุมเลขสามมันจะเห็นชัดเจนแบบนี้ นะ ต่อไปเนี่ยจากจุด ชมวิวถนนหมายเลขสามเนี่ย จะไปเจออีกจุดหนึ่งครับที่สวยไม่แพ้กันแต่ผมว่าสวยกว่าแหละสวยกว่าเยอะนะจุดชมวิว โค้งผ้าผ้า จุดชมวิวโค้งผ้าผ้านั่นเองจะสวยกว่าเยอะฮะจุดนี้ จุดนี้มันสวยกว่าจริงๆอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดู นะ เปิดให้ดูจุดชมวิวโค้งพับผ้า ปึ๊บ อ่า จุดชมวิวโค้งพับผ้าฮะ ปึ๊บนี่มาถึงแล้ว จุดชมวิวโค้งพับผ้า นี่ครับมันจะเป็นโค้งซ้อนๆกันแบบนี้ นี่โอ้โหสวยงามมากเขาบอก ก็เขามีที่จอดรถให้นะครับตรงนี้แต่ทางตรงนี้สวยแต่แฝงไปด้วยอันตรายนะมันชันๆหน่อยนะครับทางตรงนี้ชันมาก ชันแล้วก็โค้งด้วยตรงนี้ นะ เดี๋ยวไปดูมุมสูงกันก็จอดบินมุมสูงที่นี่ด้วยนี่ นี่ มุมสูงเขาบอกว่ามันสวยมากครับ สวยงามจริงๆ ที่นี่ นี่ ไม่จอดถ่ายไม่ได้ครับต้องต้องแวะถ่ายเลยใครมา เส้นนี้ครับต้องจอดนะครับ เพื่อชมความสวยงามครับก็มีที่จอดรถให้ นะ จากจุดนี้เนี่ย ก็จะวิ่งต่อไปที่บ่อเกลือ ครับนี่จากจุดนี้ก็จะวิ่งเข้าสู่บ่อเกลือกันเลยจริงๆแล้วผมจะ มาแวะกินข้าวเที่ยงที่นี่ครับแต่ดูเวลาแล้วช่วงบ่ายๆแล้วครับ แต่พอจะมาแวะเอาจริงๆเนี่ย โอ้โห ไม่มีที่กินข้าวครับดูรถเยอะมากวันที่ไปเป็นวันธรรมดาด้วย ไม่ใช่วันหยุดอะไรนะไม่ใช่วันหยุดนักขัตฤกษ์ไม่ใช่วันอะไรเป็นวันธรรมดาด้วย โอ้โหคนเยอะมาก แล้วจุดมุ่งหมายต่อไปเนี่ยผมจะไปที่สปันครับไปนอนที่วัดสปันเพราะว่าไปเจอเพื่อนร่วมทางเนี่ยที่ขี่รถมาเจอกันเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะไปนอนวัดสปันจริงๆผมก็ไม่รู้แล้วครับว่าที่วัดสปันเนี่ย มีที่กางเต็นท์ให้ ครับมีที่กางเต็นท์ ที่หน้าวัดกันด้วย นะ นี่ มาดูที่วัดสะปันนะครับขอข้ามไปที่วัดสะปัน นี่วัดสะปันเป็นแบบนี้ครับ จะเป็นลานกว้างๆแบบนี้นะครับนอนหน้าพระใหญ่กันเลย นี่ ตัดสินใจนอนที่นี่หนึ่งคืนครับ เป็นคืนที่สอง ตรงนี้ นอนที่นี่หนึ่งคืนนอนหน้าพระใหญ่กันเลยนะครับ แต่นอนที่นี่โอเคหน่อยครับไม่มีลมมีแต่บรรยากาศชิวๆนะไม่มีลมนี่บรรยากาศหน้าวัดสะปันฮะ บรรยากาศจะเห็นหมู่บ้านสะปันด้านล่างทั้งหมดเลย นะบรรยากาศแบบนี้บรรยากาศเช้าๆยิ่งดีครับเดี๋ยวขอข้ามไปตอนเช้าๆหน่อย ของกินอ๋อลืมบอกไปครับนี่มาถึงตรงนี้ ของกินที่วัดไม่มีขายครับไม่มีอะไรขายเลยนะครับก็ต้องลงไปซื้อข้างล่าง ต้องขี่รถลงไปซื้อข้างล่างนะนี่ ช่วงเย็นๆเขาก็จะมีถนนคนเดินตรงสะพานโอโซนนะ ไปซื้ออะไรกินแถวๆนี้ครับแถวนี้จะของกินเยอะมากมีร้านค้ามีร้านขายของชำด้วย ตรงนี้นะครับตัดสินใจนอนที่ วัดสะปันหนึ่งคืน พอเช้าก็แพ็คของครับ เช้าเช้าก็แพ็คของเพื่อออกเดินทางต่อครับนอนที่นี่หนึ่งคืนเรียบร้อย ผมจะวิ่งถนน เส้นหนึ่งศูนย์แปดศูนย์นี่แหละครับเพื่อไปจุดชมวิวหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้านะไปดูวิวที่ เขาบอกว่าวิวที่สูงที่สุดของดอยภูคานะครับจุดชมวิวหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า นะ เดี๋ยวขอตัดภาพไปจุดชมวิวหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้ากันเลยขี่รถทะลุหมอกนี่ขี่รถทะลุหมอกจริงๆครับขี่รถทะลุหมอกจริงๆแต่เส้นทางก่อนจะถึงจุดชมวิวหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าเนี่ยจะเป็นทางขึ้นซะส่วนใหญ่นะขอบอกบิดอย่างเดียว รถวิ่งได้สี่สิบมันโอ้บิดอย่างเดียวนะ นี่มันขี่ได้สี่สิบจริงๆอะนี่ขี่รถทะลุหมอกแบบนี้ก่อนถึงจุดชมวิวหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าเนี่ยมันจะ เป็นเป็นหมอกแบบนี้ครับ ช่วงที่ไปมันก็เก้าโมงสิบโมงเองนะครับน่าจะเก้าโมงครับถ้าจำไม่ผิด นี่จะเป็นหมอกแบบนี้ก่อนถึงจุดชมวิว หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้านะครับ ผมเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งตอนประมาณหน้าฝนในเดือนสิงหาก็ยังเป็นหมอกแบบนี้ครับ จะเป็นหมอกแบบนี้เลย นี่ถึงจุดชมวิวแล้ว มาดูจุดชมวิวครับจุดชมวิวนี่แปลกมากขอบอกแปลกมาก มันมีหมอกคนละฝั่งครับฝั่งหนึ่งมีหมอกฝั่งหนึ่งไม่มีหมอกโอ้ ตะลึงเลยนะตะลึงเลยนี่กับแปลกหูแปลกตาขนาดนี้นี่ดูด้านซ้ายครับหมอกฟุ้งมากแต่ดูด้านขวาโอ้มีหมอกสักหน่อยโอ้ นี่ หมอกมีฝั่งเดียวจริงครับนี่ เหลียวไปเห็นไหมมีหมอกอยู่แค่นี้ครับ มีหมอกแค่นี้แต่ด้านหลังไม่มี นะด้านหลังไม่มีหมอก นะ อ่าไปต่อ ถนนเส้นนี้เนี่ย อ่าผมก็วิ่งเป็นวงกลมไปนะครับเพื่อที่จะไปออกถนนหลักเส้น หนึ่งศูนย์หนึ่งเพื่อจะวิ่งเข้าน่านกันต่อ ไปที่ อ่าปัวครับมันจะวิ่งผ่านปัวครับนี่ก็วิ่งไปเรื่อยๆครับออกจากชมวิวจุดชมวิวหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้ามาก็วิ่งถนนเส้นนี้ไปเรื่อยๆครับ ไปจนถึงอำเภอปัวฮะ ไปจนถึงอำเภอปัว นี่วิวดีมากครับขอบอก นี่ไปจนถึงปัวตอนนี้ออกถนนเส้นหลักเรียบร้อยครับแวะเติมลมเติมน้ำมันเรียบร้อยครับ แล้วก็วิ่งเข้าสู่ นี่ฮะ สู่เมืองน่านเหมือนเดิมนะครับก็ถือว่าเป็นการเที่ยวเป็นวงกลมนะครับ ถนนเส้นนี้เนี่ยจาก ปัวถึงตัวเมืองน่านเนี่ยเป็นถนนที่วิ่งยาวๆมาก นะนี่กว่าจะถึงสนามบินน่านเนี่ยโอ้โห ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆครับ เป็นทางวิ่งตรงยาวเลยครับก็โอเคครับสำหรับคลิปน่านขี่ลุยน่านสามวันสองคืนครับก็มีประมาณนี้ครับ จบทริปแล้วทริปนี้ครับสามวันสองคืนออกคลิปไปครบทุกอย่างแล้วนะครับก่อนยังไงใครเคยไปเที่ยวมาจุดไหนนะฮะขาดจุดไหนไปนะฮะคอมเมนต์กันมาได้ คอมเมนต์กันมาใต้วิดีโอได้ครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ไปก่อนครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวหา หาคลิปมาใหม่นะฮะไปหาที่เที่ยวกันก่อนช่วงหน้าร้อนแล้วครับเข้าหน้าร้อนแล้วสำหรับ